สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะทั้งคู่อยากให้
สวัสดีวันสงกรานต์เช่นกันครับ
จ๋าอยากให้แนะนำตัวทั้งสองคนหน่อย
ครับ
ผมApoNattawinครับผม
ครับ ผม MilePhakphum ครับ
สงกรานต์ปีหกสี่นี้อยากให้พูดสวัสดีปีใหม่ไทยกับแฟนๆหน่อย
ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยกับแฟนๆ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขตลอดทั้งปี แล้วก็มีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรง ครอบครัวก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันครับ
ครับก็ขอให้ทุกคนมีสติแล้วก็ทำอะไรอย่างมีสติตลอดเวลาครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขวันสงกรานต์นะครับแล้วก็ขอให้ได้อยู่กับคนที่รักตลอดเวลามีความสุขทุกนาทีเลยครับผม
ใช่ ครับ Enjoy the moment ครับ
ครับ
ด้วยปีนี้มันเป็นแบบ new normal เนอะเป็นสงกรานต์ทิพย์เราไม่สามารถไปเล่นสงก
ครับ <laughs>
ครับสงกรานต์ทิพย์
รานต์เองได้ ถ้าสมมติเราได้ไปเล่นสงกรานต์เราคิดว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่วันนี้วันสงกรานต์
ตอนนี้เราจะต้องอยู่เชียงใหม่
เพราะ
อืม เพราะอะไร เพราะอะไร
ทำอะไรอยู่ที่เชียงใหม่
เพราะว่าโปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือโปชอบสถาปัตยกรรมของ
กินข้าวซอย อ๋อ
ล้านนาของเชียงใหม่
สวย สวย
แล้วทีเนี้ยพอมีงานเทศกาลที่เกี่ยวกับไทยๆผสมเข้าไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันลงตัวอะสมมติว่าเราเรายืนมองแบบเจดีวัดที่เชียงใหม่อยู่เป็นสไตล์ล้านนาแล้วมีน้ำสาดกันไปมา
อืม อืม
มันจะมีความสวยงามมากเลยเออ
สวย สวย พี่ยังไม่เคยไปเชียงใหม่ยังไม่เคยไปเหนือแบบสงกรานต์อ่ะอยากไป
อ๋อเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อสงกรานต์
อยากไปมาก อยากไปมาก ยังไม่มีโอกาส ปีนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ไป ส่วนของผมก็ก็อยู่กับครอบครัวที่ที่ต่างจังหวัด เพราะว่าโดยทุกปีช่วงสงกรานต์จะเป็นช่วงที่มันจะมีสิ่งต่างๆ นานาเข้ามาทำให้เราแบบอาจจะมีเวลาไม่ครบหลายวัน แล้วเรารู้สึกว่าการกลับต่างจังหวัดในช่วงสงกรานต์โดยปกตินะ มันเหมือนไปแย่งการเดินทางมันมีความอันตรายอะไรเงี้ยครับ ก็เลยถ้ามีสงกรานต์ทิพย์ที่บอกใช่
อ่า
สงกรานต์ทิพย์
ไหมอา
สงกรานต์
ก็จะไปรดน้ำดำหัวอาม่าผู้ใหญ่แล้วก็ใช้เวลากับเขา เพราะว่าทุกคนก็อายุเยอะขึ้น เราก็รู้สึกว่าทุกสิ่งมันอนิจจัง เราก็อยากทำให้เขามีความสุขกับเรามากๆครับ
อนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ใช่ใช่รู้สึกไงจริงๆ
อ่าโอเค
<laughs>
อ่าด้วยความที่มันเป็นเทศกาลไทยอะเนาะอยากให้ลองตั้งชื่อตัวเองเป็นชื่อไทยๆเลย
ผมสมหมายครับ
เฮ้ย
สมหมายเลยเหรอ
มีความหมายไหม
สมหมาย ไม่มีก็ก็แค่นึกนึกก็นึกนึกออกก็คือสมหมาย
อ่า
รู้รู้สึกว่าแบบเป็นชื่อที่หลังๆแล้วไม่ค่อยได้ยินละ
อ่า
หลังๆจะมีแต่แบบชื่อสองสามพยางค์อะไรเงี้ยซึ่งแบบบางครั้งเราก็จำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบฮะน้องคนนี้ชื่ออะไรนะอ่ะน้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
อ๋อ อ่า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 
อะไรเงี้ยเออ
ก็เฟียสอยู่สมหมาย
อ่า
อ่า
ครับ ประเสริฐมนูกิจครับ
เฮ้ยชื่อถนน
เออ
<laughs>
รถติดประมาณนึงนะ
ใช่ครับ ถ้าผมเป็นประเสริฐมนูกิจ ผมจะเคลียร์ให้ถนนโล่งๆเลยครับ
อ่าอีกคนชื่อประดิษฐ์มนูธรรม
ครับ
ผมจะตีเป็นสองเลนคู่
เหรอทำโทเวได้เลยไหมอีกอันหนึ่งนะ
อ่าก็เป็นชื่อเป็นชื่อไทยๆเนาะสุดท้ายแล้วอยากให้ร้องเพลงที่บ่งบอกความเป็นสงกรานต์ที่ร้องขึ้นมาเนี่ยโอ้สงกรานต์แน่นอน
ครับ ครับ
จิตใจผมนี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นแบบ
เหรอ
ลอยมาเป็นกอง
อะไรลอยกระทง ไม่ต้องลอยกระทงไหมอ่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้สงกรานต์สงกรานต์
อ๋อ อ๋อเขาร้องกันว่าอะไรอ่ะ
อ่าเพลงอะไร เพลงที่แบบพอวันสงกรานต์ ร้องได้เลย
มามาเรามากันเถิด มาเล่นสงกรานต์อะไรสักอย่างไง ไปเปิด YouTube เถอะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่ทันมีแฟนเลยอยู่แดนอีสาน ใช่เพราะว่าเคยเล่นสงกรานต์ที่ขอนแก่นเลยนึกออก
เพื่อ เพื่ออะไรนะเพื่อไปเล่นน้ำนะที่ขอนแก่นกันนะคนดี
เออ ส่วนอ้ายคนกาฬสินธุ์มากาฬสินธุ์ได้นะจ๊ะ
อ่า
<laughs> ครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฉีดน้ำกับแฟนๆหน่อย
ขอเติมน้ำจริงได้ไหมครับ
เติมใจเย็น
<laughs>
ต้องพี่ยังต้องทำงานต่อไป
อ่ามาต้องอะไรก็ฝากไมค์
อินเสิร์ตนะคะเป็นเล่นน้ำกับแฟนๆ ต้องม้วน ม้วน พี่ถ่ายไม่ทันอ่ะเนาะ
ชื่อ คินพอสต้องมา
เฮ้ย โอ้